คุณแม่พูดได้เลยไหมคะ
อยากอยากให้คุณแม่ชี้แจงนิด
อะไรนะ
เรื่องเรื่องเงินเยียวยาครับผมแม่ตอนนี้สัง
นึงว่าเรื่องเงินนะคะ
ยังยังตามพี่หนุ่มตามพี่หนุ่ม
สังคมกำลังสับสนนะครับผม
ไอ้สามสิบล้านนี่คือเราตกลงกันเรียบร้อยแล้วใช่ป่ะคุณแม่
เอาไม้ลงหน่อย ตามตามพี่หนุ่มยังยังยัง
เป็นการพูดคุยเบื้องต้น
อ่าเขาแนะนำมาอย่างนี้ค่ะ
อ๋อแม่รู้สึกยังไงครับ ตอนนี้หลายคนจะมองว่าเจ็บแต่จบอะไรนะจบเจ็บจ่ายอะครับ
เจ็บใจ
ไม่ทราบคุณแม่ไม่รู้คำนี้
ตอนนี้คนกำลัง
ขออนุญาต
ออกรถ
เหมือนเกิดความสูญเสียขึ้นแล้วพอเขา
นะคะขออนุญาต คุณแม่รักพวก
โอ้ยรถยังไม่ปิดประตูเลยค่ะพี่
รักพวกคุณ
รถยังไม่ปิดประตูเลยค่ะ
คุณแม่ คุณแม่
ก็คือก็คือไม่ก็คือไม่
เดี๋ยวรถจอดก่อนค่ะรถอันตรายรถค่ะ
ก็คือไม่เปลี่ยนสถานที่งานศพใช่ไหมครับแม่
คุณแม่ได้ได้คุณแม่คุณแม่ขอพูดนิดนึงได้ไหมเรื่องเรื่องแค่เรื่องสถานที่ก็ได้คุณแม่
อ่ะ
จบก็อยู่นี่นะครับ
อ่ะ
นะฮะเจ็บก็อยู่นี่แล้ว จบก็อยู่นี่แล้วครับนะ
อ่ะ อ่ะ
คุณแม่คะเมื่อกี้ทางด้านพี่พี่ชายอ่ะพี่พี่ต่อยโพสต์คุณแม่เห็นหรือยังคะ
ขอโทษนะครับขอโทษครับ
พี่ต่อยบอกว่าผิด
ระวังนะครับต้องออกรถครับ ขอโทษนะครับ
พี่ต่อยโพสต์ว่าผิดหวังอะค่ะแม่
พี่ต่อยบอกผิดหวังค่ะคุณแม่
คุณแม่พี่ชายคุณลูกลูกชายเมื่อตะกี้แม่พูดด้วยนิดนึงแม่ได้ติดต่อคุยกันบ้างไหมอะคะ
ยังเลยค่ะ
ยังไม่รู้หลังจากนี้จะคุยกันไหมคุณแม่
ฮะ
กับกับลูกชายคุณแม่จะคุย
เอาแล้วค่ะ
อ่ะคำถามสุดท้ายครับแม่ตอนนี้หลังจากคนที่ดูคนก็เสียความรู้สึกกับคุณแม่คุณแม่รู้สึกยังไงบ้างครับผม
ไม่เป็นไรค่ะ
คุณแม่เครียดไหมคะตอนนี้
ไม่เครียดเลยไม่เครียดเลย สบายมาก
เรื่องคดีความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างคุณแม่
อ้าว
แม่รู้สึกไงครับ ตอนนี้ตอนนี้ประเด็นมันอยู่ที่
แม่หมดเลยค่ะ
ตอนนี้มันมีเงินเข้ามาเกี่ยวข้องคุณแม่รู้สึกยังไงบ้างครับผม
ได้
คุณแม่มีอะไรอยากบอกสังคมไหมสุดท้ายแล้วเดี๋ยวปล่อยแล้วครับแม่ครับ
สุดท้ายอยากให้สังคมเข้าใจยังไงไหมคะคุณแม่
คุณแม่อยากพูดอะไรสุดท้ายไหมคะ
สังคมไหมคะ
ขอโทษขอโทษครับ
คุณแม่อยากให้สังคมเข้าใจคุณแม่ในมุมไหนไหมคะ
ระวังรถครับระวังรถน้อง น้องระวัง
ได้ได้ค่ะ
ระวัง เข้าใจอยู่อาชีพอ่ะเข้าใจอยู่แต่เข้าใจเราด้วย
ใช่
อ่าอ่าได้ครับได้ครับได้
ค่ะ